สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันกับผมซันนี่นะครับคอมมิสจากหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลนะครับ วันจันทร์ที่ 20 กรกฎาคมนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะไปกันที่ เกม premier league 1 คู่ครับ ที่สนาม DMX นะครับไบรตันพบกับ นิวคาสเซิลนะครับ ผมเลือกคู่นี้มาผมมองว่า น่าสนใจนะ คือ จริงๆแล้วถ้าจะไม่มีผลอะไรนะ คือนิวคาสเซิลเนี่ยลอยตัวแล้วส่วนไบรตันครับ ต้องการอีกแต้มเดียวอ่ะเพื่อการันตีว่าอยู่รอด 100% แต่ผมมองว่ายังไงไบรตันก็ไม่ตก ต่อให้แพ้ 2 เกมสุดท้ายก็ไม่ตก เพราะว่าประตูได้เสียของเขาเนี่ย ดีกว่าทั้งแอสตันวิลล่าดีกว่าทั้งวัตฟอร์ดอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นผมว่าสบายๆวันนี้ไบรตันเล่นสบายๆไม่ต้องโหมไม่ต้องอะไร นะครับ เล่นที่บ้านไบรตันด้วยครับ คือไบรตันอาจจะดูเหนือกว่านะ แต่ผมมองว่าไบรตันเนี่ย มันเป็นทีมที่เกมรุกไม่ค่อยดุนะครับ แล้ววันนี้นะครับ เรทเปิดมาให้ พวกเขาเหนือกว่าอยู่ถึงครึ่งชั้น ครึ่งชั้นเป็นเรทที่ต้องบังคับชนะนะ คือผมโอเคนิวคาสเซิลอาจจะฟอร์ม ไม่ดีเลยนะครับ แพ้มา 2-3 เกมติดแล้ว แต่ว่า ลูกโต้กลับอะไรเงี้ยลูกฉาบฉวยของนิวคาสเซิลดูอันตรายนะครับ ก็ ยังไม่ค่อยชอบไบรตันเท่าไหร่วันนี้ถือว่ากับเรทบังคับชนะผมแนะนำให้เชียร์นิวคาสเซิลครับ มีลุ้นกว่า จริงบอลคู่นี้ สูสีเลยครับ เรื่อง มาตรฐานเรื่องเกรดบอลอะไรเท่ากันเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ย วันนี้นะครับ เชียร์นิวคาสเซิลผมว่าน่าลุ้นมันกว้างกว่าเยอะเลยนะครับ น่าจะโอเค น่าจะไม่แพ้นะครับสำหรับทีมสาริกาดงนะครับ ฝากไว้หนึ่งตัวให้เชียร์นิวคาสเซิลนะครับ สุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ทรรศนะฟุตบอลแบบ Exclusive เพิ่มเติมนะครับ คุณสามารถแอดไลน์เข้าไปได้เลยที่ @tded90s นะครับ TDED90S แล้วก็มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ ผมซันนี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ